างวัลให้กับพวกนาย นายยอดทองจะได้รับรางวัลบ้านพร้อมหนี้สินหนึ่งหลัง บ้านพร้อมหนี้สิน เอาไปไหนครับ พาไปเปลื้องกันเนี่ย นายแก้วจะได้รับรางวัลตั๋วเครื่องบินไปไม่กลับสิงคโปร์สองที่นั่ง ไปกับใครกู นายโตจะได้รับรางวัลบัตรอาบน้ำฟรีในฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ เรียบร้อย กินไข่ด้วงถึงหมดแล้วกู มาเปลือกโจ้ง่ายดอกยาว ไม่เล่น เราก็พูดได้ เออ ตรง ใช่ ไอ้บ้านพร้อมหนี้สินนี่ไม่เที่ยวทำพรือแล้ว เพราะมันรู้แล้ว เปลืองไม่ทันเลย ก็ไปเอิ้นนี่ครับ เอาไว้ไรไม่ทราบ คือ แล้วแต่ตัวนาย คือเราจะมอบรางวัลให้ทัดเทียมกันโดยไม่ลำเอียงนะ พวกนายทั้งสามคนจะได้รับสร้อยคอทองคำหนัก 2 สลึงคนละ 1 บาท เฮ้ย ปากเรือ ไม่เอาครับ ไม่รู้พันนั้นรู้ ทำพรือ คือวันนี้ผมบอกว่าผมมานา ผมตรงนาผมนะ คือผมมันไม่เมียทีเลยนะ ผมไม่เมียทีเลยนะ โอ้ ไม่เมียครับ ถึงอยากให้หม่อมพ่อช่วยพระราชทานความสุขให้กับเกล้ากระหม่อม มีให้กะ ไม่ต้องราชทานความสุขให้ มันพูดมันชัดเจนแล้ว โอ้ อยากได้เมียโรเดียว เราไปเอามาให้สักคน นางสนมสวยๆ โรเดียวกับ ได้เมียแล้ว อยู่แต่สวนมานานกู ได้เมียเถินกู เดือนเก้า ทำบ่าวสาวละเขารอวันดี โฮ โฮ คนละมีคู่จู๋จี๋ จะเข้าละพิธีวิวาห์ บ่าวไทยโจ เดินเคียงคู่กันมา เราแสนเปรี้ยวอุรา คู่ลาละอะไรเลื่อนลอย เดือนหน้า น้องยาละจะไปเป็นแฟน กี่ต้องได้กับแลน เป็นแฟนเคียงคู่อยู่โพรง รักมั่นสัญญา ตราบชั่วชีวาสิ้นลง แลนกับกี่อยู่โพรง ทำไมตายโหง จะไม่เลิกรา อันใจตัวเองเกวียนในท้องอยู่แบบนั้น กูบอกแล้วหาว่ากันของหลวงแจกกันถึงดีก็ไม่ดอก ไอ้ยา สวยเว้ย สวยตายแต่อยู่มันตายอินทรีย์บูดแดด เต็มปรีตต้องว่าป้าอุตส่าห์ คนไหนอากาศที่ต้องการที่เป็นแฟนฉัน คนหัวหยิกว่าคนหัวล้านนะ หรือต้องการทั้งล้านทั้งหยิก เอาไหมกา ใครอะชอบฉัน
พี่ครับ
ไอ้ยา ไอ้โยล่อนะเนาะ มุกอยู่บนปากเหลี่ยม
แล้วก็อยู่หลังปาก
จ้างนะ นี่เติ้นแควนน้องครับ
ได้ผัวสักทีแล้ว
โอ้ ดีใจมันโตเบอร์นะ
รักฉันเลยคะ ครับ รักน้องแน่นอนไหมฮะ
แน่นอนไหมไม่รู้เลย แต่ถ้าได้นอนด้วยกันนะ แน่
ใช่ ได้ผัวสักทีแล้ว
โอ้ ดีใจไงโตแล้ว
ช่วยเพื่อได้ให้ค่ะ รักกันจ้า กับรักเธอคนเดียวเลย ใช่
ได้ผัวสักทีแล้ว เดี๋ยวใจเลยแก มือขวากูนี่ ขึ้นวันหนึ่งแหละ
น้องอย่าไปถือน้องนะ เปิดผีเปรตไปเลย
ค่ะ ถือในจ้าก็รู้ว่า
ร้อย ไม่ถือน้องนะ
ค่ะ
อุ้ย ยอ สวยจังเลยวะ ทำไมกว่าป้าคนนึงต่อช่วย โตไป ตึงซ่า พวกเปรตนู้นมานะ ไม่ได้แต่กู โรปีเลย อันนี้ น้องนะ
ค่ะ พี่รักน้องเลยอย่าทุ่มนะ
ไม่ทุ่ม เรารักกันทีหกวันเย็น อย่าถึงตี 7 หัวค่ำ
ใช่อะ ทุ่มแล้ว
ว้าว